ดีกว่าเราไปลิเกร้องกลอนซะหน่อย
ครับผม
ส่วนผลงานแสดงว่าเองครับรับบทบาทเป็นทวีชัยพร้อมด้วยทวีศักดิ์
มามากี่คนเนี่ยมากี่คน
แม่ยอ
มากันหมดนี่เลยเหรอที่มาทั้งบ้านเลยเนี่ยรู้ว่าคณะเรามาเล่นนะรู้ใช่ไหม
ด
รู้เลยรู้
เอออุ้ยจริงๆเขาเข้ามาลึกนะใช่แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับไง แฟนคลับแฟนคลับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะโอ้พาเด็กมาดูด้วยแจ๋วเลย
แม่ยอ
อายุอายุเท่าไหร่
ดขมอง
ขวบเดียวเหรอโอ้ยแล้วคิดดูขวบเดียวมาดูอ่ะเฮ้ยอายุขวบเดียวมาดูอ่ะ
ใช่น่าน่าน่าภูมิใจน่าภูมิใจขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย แม่หนูลูกพี่แน็กกี้นะลูกนะพี่แน็กกี้เดี๋ยวลูก
พี่พี่นีโน่พี่นีโน่ครับ
พี่พี่นี่พี่โน่
ใช่ใช่ใช่
เด็กชอบโอ้โหเด็กชอบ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 
เด็กคงเด็กงงอะคงมันเล่นเหี้ยอะไรกันวะเออ
เด็กชอบ
แม่ยอ
ไอ้หนูรู้จักเขี้ยวเสือไหมลูกเขี้ยวเสือของพี่เนี่ย
ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปนั่งคุยกับแม่เขาไป
แล้วกูไปคุย
ลงไปนั่ง
ผมไม่คุยแล้วใครจะเล่นลิเก
ไม่เอาไม้ออกด้วย
เขาจะร้องแล้วมึงมาพูดคนดูก็จะรู้เรื่องไหมล่ะพี่แน็ก
ผมจะคุยทำไมอะพี่
พ่อแม่
คนดู
ทำไม
พี่น้องเขาอยากจะฟังเสียงหวานๆ
เขาไม่รู้เรื่อง
ทำไม
ของผม
มึงคิดว่าไอ้โน่ออกรายการเวิร์กพอยต์เป็นดาราหนังกูนี่เป็นพระเอกหนังคนแรกในวงการลิเกไทย
อ่า อ่า อ่า
มึงคิดว่ากูจะเป็นดาราแล้วแอคหญิงไม่คุยกับคนทั่วไปมันไม่ได้
มันไม่ใช่
กูต้องแสดงถึงความติดดินของกู
มึงก็คุยให้มันเป็นเวลาเขาร้องอยู่
นี่
แล้วแล้วมึงจะกูทำยังไงเดี๋ยวแฟนคลับเขาหาว่ากูกูเนี่ยไม่สนใจเขา
มึงทำอะไรก็ได้ที่มึงไม่ต้องพูดอ่ะเขาร้องมึงจะทำอะไรเรื่องมึงแต่ไม่ต้องพูด แค่นั้นเอง
มันไม่มีสมาธิไงพี่
ใช่พี่โน่จัดการเลย
แทรกนะพี่
มึงทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องพูดอ่ะไอ้นี่ไอ้แน็ก
เออมันไม่
มึงก็เข้าใจยากจริงพี่โน่เชิญครับพี่โน่เชิญเลย
เพื่อน
แม่ยอดขมองอิ่ม จิ้มลิ้มนะ นีโน่ สุดที่รัก
คนดูไม่ดูมึงร้องเขาดูไอ้เหี้ยแน็กนะ เอาเฮ้ยไอ้แน็กมึงทำอะไรเนี่ย
เจ้าภาพไปถ่ายรูปกูข้างหลังบอกหล่อมากเลยลูกหล่อมากเลย
นี่จัดการไปที่มันเป็นยังไงเนี่ยไม่ให้เกียรติผมเลยอ่ะผมร้องอยู่เนี่ย
แน็ก พี่แน็กไม่เข้าใจเลยไอ้มิ้นมึงบอกมาสิวะ
พี่มิ้นครับพี่ผมผิดไหมผมผิดอะไร
ถ้าอยาก ถ้าอยากคุยตรงนี้ไม่ได้หรอกพี่
คุยไง
ไปคุยกับเจ้าภาพในปล่องไป
ป่องเต็ม
เออเหรอ
ใช่ป่องเต็มแล้ว
เออเผื่อเขาจะหาร้อยวันกันไปคุยเขาดูก่อนไป
พี่โนร้องพี่โนร้องแต่ผมก็ต้องร้องด้วย
น้องเข้าเลย
เออร้องคู่กันไปเลยตอนเดียวกันเลย
ไม่ต้องมาจับเลย
มีงอนมีงอน
แม่ยอดขมองอิ่มจิ้มลิ้มนะ นีโน่สุดที่รัก แฟนจ้า
เสียงมา
เพราะเธอหวานเจี๊ยบ สิบนิ้วพนม กราบนายนา ทุกท่าน ที่มาด้วยนี้ สิบนิ้วพนม จากผมแน็กกี
มึงแด้กพรเทพเข้าไปเหรอ ร้องสไตล์เรา
สิบนิ้วพนม จากผมแน็กกี้ แฟนคลับทุกที่ทุกท่าน ขอให้รื่นลม มาชมลูกหลาน ให้ท่านสุขสันต์อย่ามองสี
ให้ท่านรวยไม่หยุดแม่แม่อยุธยา ให้ท่านรวยไม่หยุดพี่พี่อยุธยา ให้ความศรัทธา มาแต่ต้น ที่ท่านรักลูกให้มีสุขมากล้น เงินทองท่วมท้นทุกที
ถึงใจจริงแท้กราบแม่แม่อ่างทองกราบพี่กราบน้องทั่วหน้า ดูมาแต่ต้น ทุกคนเมตตาและยังไม่ หายหน้า หลีกหนี
ชาวสุพรรณบุรีใจดีมากล้น ขอกราบทุกคนแฟนคลับ ให้ท่านสุขี มั่งมีนะครับขอให้แฟนคลับสุขี
ยังรักไม่นายแม่แม่ชาวชัยนาท ผมขอประกาศทั่วกัน พี่น้องชาวลาดบัวหลวง พี่พี่ตาหวานรับพรร่วมกัน วันนี้
ลืมไม่ได้เราชาวนนทบุรี ลืมไม่ได้เรา ชาวลพบุรี ให้ความปราณีมาแต่ต้น ชาวปทุมธานีก็ใจดีมากล้น เงินทองท่วมท้นทุกที
ให้ข้าสุขโข สโมสร ไปด้วย
ไปด้วย
คำพร กับ
สักที
เสียงปรบมือให้กับกลุ่มผู้นำทีมงานทั้งสองท่าน เป็นกำลังใจครับนี่คือคำอวยพรจากกลุ่มผู้นำทีมงาน